สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแชร์โค,ครการครับสวยความปังด,ด้วยกันค่ะวันนี้ก็ดีใจมากที่หลิงออกมาร่วมงานวีบอยราคะที่สยามค่ะใช่ค่ะค่ะและฝกมต้อนรับคุณแฟนๆก็ต้อนรับอบอุ่นเหมื่งแตกเหมือนเดิมค่เสียงกรีดก็คือเป็นกำลังใจให้พวกเราเสมอ ฟีดแบ็กคือดีมากฟีดแบ็กดีมากตั้งแต่ EP หนึ่งเลยใช่คือมียอดเอ็กซายยอดทวิตประมาณหนึ่งล้านกว่าอะไรเงี้ยตั้งแต่ EP แรกเลยแล้วก็นั่งไล่อ่านคอมเมนต์ก็จะมีแบบแบ่งเป็นสองทีมเนาะมีทีมพี่หมอกับพี่ทีมน้องแม่พี่หมอกับแม่น้องเอิร์นเงี้ยก็ตลกดีค่ะไปอ่านเพื่อนๆแล้วเขาเถียงกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ ายเหนื our, our illing, our our ่อยค่ะเพราะว่าเวลาถ่ายทํำเราก็เร่งรีบเหมือนกันค่ะคพื่อนเพื่ที่จะแข่งกับเวลาแล้วก็เราแบบทุ่มเทให้กับบททั้งทั้งนักแสดงแล้วก็ทั้งทีมงานทุกคนก็ทุ่มเทให้กับให้กับกองนี้ใจซ่อนรักค่ะเพราะฉะนั้นแบบพอเห็นแฟนๆเขาชื่นชอบชื่นชมแล้วก็ช่วยกันแบบดูเยอะขนาดนี้ก็หายเหนื่อยแล้วก็ดีใจมากๆใช่ค่ะที่สองเนที่สุดกี่สปอยอะไรยังไงไหมี่หนึ่งแบบเปแล อีพีหนึ่งจบไปแล้วจบไปแล้วซึ่งมันก็ได้เห็นแบบครั้งแรกของพวกเราเยอะมากแล้วอีพีสองก็จะเริ่มใหม่ที่เป็นการเริ่มใหม่ของน้องเอิญที่จะแบบเดินหน้าในการง้อพี่หมออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เ,เราก็โดนปฏิเสธมาอยู่เหมือนกันแต่ว่าเราก็ยังไม่อยู่เห็นเท่านั้นก็ต้องดูกันต่อค่ะว่าพี่ออดจะใจอ่อนเมื่อไหร่ค่ะก็ประมาณนี้อีพีสองไปรู้นการเรื่องราวเหมือนเดิ หนูจำได้ว่าหนูก็ดราม่า EP นะคะไม่มีไม่มี EP ไหนที่ไม่ต้องเตรียมทิชชูเลยค่ะก็ตีทำไ้ก็ดีค่ะยาดมอยาดมอะไรเงี้ยเตรียมไว้ไม่เสียหายดูสายตาพวกเราไว้ดีๆนะคะแล้วก็ดมมองแล้วก็ เตรียมยาดองกับทิชชูมมเงงเกกเ่เหมือนเดิมค่ะพอพกระแสมันมาตอนนี้เรารับมือกับอ้มันยังไงบ้างเแล้วมือกับมันยังไงบ้างหรอสำหรับหลีก็ยังเป็นหลีกเหมือนเดิมค่ะใช่ก็ยังแบบเป็นตัวของตัวเองใช่ใช่เราก็พยายามเป็นตัวเองให้มากที่สุดเป็นในแบบที่พวกเราสบายแล้วก็เขอดื่นสบายใจด้วยอะไร จริงๆแล้วว่าเราเป็นตัวเองกันมากนะคะแต่ถ้าเกิดว่าดูในทวิตดูในแอคซ์เลยก็จะรู้ว่าพวกเราเหมือนเดิมตั้งาจะทำงานเหมือนเดิมมีอะไรที่ยังเหมือนเดิมใช่มีอย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนเดิมก็คือหลิงต้องเต้นเยอะขึ้นตอนนี้เต้นเก่งขึ้นแล้วใช่ตอนนี้พี่หลิงเต้นเก่งขึ้นแล้วเพราะว่าเราโดนจับถ่ายเต้นตลอดนะคะเใช่อย่าลืมไปเต้นกันด้วยใช่อย่ามา มาเล่นกับระบบ,บ,บชาลเ์ลินค่ะก็เป็นเพลงประกอบซีรีส์ของพวกเราที่ขับร้องโดยพวกเราเองวเรวมถึงเพลงของลิลิมฟองสุดท้ายฉันก็เจ็บใช่บอกกับทุกอีพีเพราะฉะน,นั้นก็ต้องไปตามดูทุกอีพีใช่ค<ช>่ะสำหรับซีนนี้ต้องใส่ใจต้องมความสำเร็จของเพลงตอนนี้เราต้อะไรบ้างก็สงครามสำเร็จแล้ต้องต้องขอบคุณ คือคือก็ต้องขอบ,บคุณแนะฟนๆที่แบบชื่นชมผลงานเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยส่วนประสบความสำเร็จก็ก็แค่คิดว่าดีใจมากที่ที่เราทำผลงานออกมาแล้วแฟนๆชื่นชอบแล้วก็ติดตามค่ะใช่ค่ะคอยซัพพอร์ตรพวกเราเสมอ โปรเจกต์ที่แฟนคลับเราพวกเราทําให้ค่ะคือมันจะมีอยู่ครั้งหนึ่งที่พี่หลิงหลิงอะถามว่าลงมาจากช่องแล้วแบบเฮ้ยนี่แฟนคลับพวกเราหรือเปล่าแล้วก็ใช่จริงด้วยเลยอะคือตอนนั้นไม่คิดว่าคนจะมามารีนเล่นเยอะขนาดนั้นแฟนคลับก็เลยทําโปรเจกต์ให้ว่าใช่พวกเราอะคือแฟนคลับของออมหลิงออมนะอะไรอย่างี้แล้วก็ร้องร้องไห้กันไปค่ะจริงๆคือจริงๆคือน้ําตาแบบมีความสุขมากๆที่แบบ แฟนๆทำให้เราได้ขนาดนี้คือไม่น่าเชื่อหลิงแบบไม่เคยคิดภาพออกมาได้เลยจนกระทั่งเขาแบบทำออกมาแล้วยืนยันว่าเขาเขียนว่าแบบ always by your side แล้วนี่เป็นคิวที่ทำให้แบบหลิงแบบกั้นน้ำตาไม่อยู่ซึ่งหลินเป็นคนที่แบบข<อ>ี่อายแบบไม่ค่อยแสดงอารมณ์ไม่ไม่ค่อยแสดงให้ ไม่ค่อยมีคนเห็นแบบแบบว่าน้ําตาไหลนอกจากว่าเล่นละครอะไรอย่างงเี้ยค่ะก็แบบกันไม่อยูดเนี่ยกันก็ต้องขอบคุณแฟนๆที่ทําโมเมนต์ดีๆให้กับพวกเราค่ะใช่ก็ติดอันดับหนึ่งอันดับสองอยู่สองวันเลยเนาะตอนนั้นน่าแฟนมีพวกเราไม่ใช่ค้างใช่ไหมพราะว่ามันค้างอีลี้เราไม่ขึ้นเทรนด์อ๋อ ดีใจดีใจค่ะดีใจจริงๆคือตั้งใจว่าแบบมอบความสุขให้กับแฟนๆที่ที่ติดตามผลง,งานเราเนี่คือเป้าหมายของของ Link on first meet เลยที่ตั้งแต่ซีรีส์ยังไม่ออนใช่ใ,ชให้ทุกคนได้รู้จักเราก่อนที่แบบซีรีส์จะออนอะไรอย่างนี้อืมใช่เอนแล้วัที่แบบาแต่ว่าแสดงว่าีุแฟนะ้ควาสุบ่จงรอนะอันนี้ <c oughs> อ๋นนออันนี้ต้องต้องขึ้นอยู่กับ คี่ยูเลยผู้ใหญ่ทางช่องเลยค่ะสําหรับก็ตั้งใจทำงานใช่ได้รับหน้าที่อะไรมาแล้วก็ทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างดีที่สุดค่ะใช่ค่ะอย่างีว่า่ต่เศค่มีวางไว้มางไว้ใหม่นี้จริงๆก็ต้องถามต้องถามพี่ผู้ใหญ่อืมอ่อต้องถามผู้ใหญ่ดูค่ะแต่จริงๆก็ จะมีหรือไม่มีก็กเ็มค่าใช่แต่ว่าคาดหวังว่ามีพเรพเราะว่าเพราะว่าคือตั้งแต่แ,แฟนมิกครั้งแรกอะคะ่ะแล้วก็มีแฟนๆขึ้นมาบนเวทีพูดคุยกับเราก็จะมีแบบ<า> <ขอ S 1> ที่เขาตั้งใ<า>จบ<า>ินมาจาก <todos S 2> ต่างประเทศเราก็อยากไปหาเขาบ้างอ๋อคือใหญ่ขอขอไปแฟนมิต่างประเทศนะคะขอไปจีนบ้างขอไปหาแฟนๆต่างประเทศได้ไหมคะใช่ก็ใช่ก็อยากไปหาหาเขาบ้าง ประเทศไหนมีไหที่ในใจเราอยากไปที่สุดอยากไปจีนฮ่องกงค่ะน้องออมนะคะน้องออมที่หนิงไปไหนก็ไปด้วยกันเลยค่ะเพราะว่าหมายถึงเราไม่เอาจิงๆเราก็ไม่เคยจินตนาการถึงจุดนี้เหมือนกันแล้วพออยู่เราก็ได้ต่แบบเออตั้งเป้าไปด้วยกันแล้วก็แบบพี่หนิกเป็นยังไงออมก็ไปด้วยนี่แหละในเงี้ย